วิธีการจองซื้อนะครับหุ้นกู้บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนนะครับที่เสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 8/2565 เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยหุ้นกู้มีทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 4% นะครับ หุ้นกู้ชุดที่1หุ้นกู้อายุ2ปีอัตราดอกเบี้ย 3.65% หุ้นกู้ชุดที่2หุ้นกู้อายุ3ปี6เดือนอัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปีนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะพาท่านไปรู้วิธีการจองซื้อนะครับผ่าน กสิกรแบงค์นะครับ ว่ามีวิธีการจองซื้ออย่างไรนะครับแล้วก็จองซื้อยังไงง่ายๆนะครับ จุดเด่นของหุ้นกู้ตัวนี้นะครับบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนและบริษัทย่อยนะครับจัดเป็นผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่สถาบันทางการเงินนะครับหรือ non bank ดำเนินธุรกิจ การให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถด้วยใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแก่ลูกค้ารายย่อยเป็นหลักซึ่งยานพาหนะที่สามารถนำมาใช้นะครับเป็น หลักประกันในการประกอบ หลักประกันนะครับในการยื่น กู้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยรถจักรยานยนต์รถยนต์รถกระบะและรถเพื่อการเกษตร ที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกนะครับนอกจากนั้นบริษัทยังได้ขยาย การให้บริการด้านสินเชื่อนะครับครอบคลุมไปยังสินเชื่อที่ใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรเป็นหลักและสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการสินเชื่อของลูกค้าได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นบริษัทก็ยังประกอบธุรกิจเป็นตัวแทนขายประกันภัยประเภทพรบนะครับประกันภัยและประกันอุบัติเหตุให้แก่ลูกค้านะครับและประชาชนทั่วไป ในปี 2562 เป็นต้นมานะครับบริษัทถือหุ้นบริษัทย่อยโดยตรงจำนวน2บริษัทได้แก่บริษัทเมืองไทย อินชัวรันโบรกเกอร์นะครับมีลักษณะการประกอบเป็นธุรกิจตัวแทนจัดจำหน่ายประกันภัยประเภทประกันวินาศภัยและบริษัทเมืองไทยลิสซิ่งจำกัดซึ่งประกอบธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับโดยบริษัทมุ่งเน้นการเติบโตด้วยการขยายฐานลูกค้าผ่านการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุม ทั่วถึงทุกพื้นที่นะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยพัฒนาการเข้าถึงการเงินให้กับประชาชนที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงิน ให้สามารถเข้าถึงแหล่ง เงินทุนนะครับทางเลือกได้ด้วยต้นทุนทางการเงินที่เป็นธรรมและโปร่งใสทั้งนี้บริษัทมีความเชื่อมั่นว่าการกระจายการเข้าถึงการเงินให้กับประชาชนนะครับเป็นการช่วยเหลือหรือและลดความเหลื่อมล้ำในประเทศซึ่งเป็นฐานรากที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับ โดยอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ BBB บวกนะครับแนวโน้มอันดับเครดิตนะครับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2565 ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 4 นะครับจากความเสี่ยง 8 ระดับนะครับก็ถือว่าความเสี่ยงทั่วไปนะครับถ้าเทียบกับหุ้นกู้ตัวอื่นๆจองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาทนะครับทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทโดยเสนอขายให้กับผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อกันได้นะครับ วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้เพื่อชำระคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดและเพื่อเป็นเงินทุนในการหมุนเวียนในการดำเนินกิจการของบริษัทนั่นเอง คำเตือนและความเสี่ยงที่สำคัญนะครับความเสี่ยงด้านคุณภาพของลูกหนี้ผู้ออกหุ้นกู้ดำเนินธุรกิจให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถนะครับโดยมุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้อยู่ในระดับปานกลาง นะครับถึงน้อยที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์ เช่นพนักงานโรงงานรับจ้างเกษตรกรเป็นต้นนะครับซึ่งลูกค้ากลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มที่รายได้ไม่แน่นอนและอาจส่งผลทำให้มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ได้ค่อนข้างสูงดังนั้นผู้ออกหุ้นกู้อาจจะได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วยโดยทำให้สินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของผู้ออกหุ้นกู้เพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อการ ตั้งสำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญและผลการดำเนินงานของผู้ออกหุ้นกู้ได้นะครับ ความเสี่ยงที่2ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงเงินกู้จะยืมจากแหล่งภายนอก ผู้ออกหุ้นกู้ใช้แหล่งเงินทุนหลักในการปล่อยสินเชื่อจากการออกหุ้นกู้และเงินกู้ยืมจากสถาบันทางการเงิน โดยณวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ผู้ออกหุ้นกู้มีวงเงินกู้ยืมจำนวน 90,181 ล้านบาทและมีภาระหนี้คงค้างจำนวน 82,620 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 75.48 นะครับของแหล่งเงินทุนทั้งหมดของผู้ออกหุ้นกู้โดยแบ่งเป็นเงินกู้ยืมระยะสั้นจำนวน 5,863 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 7.1 นะครับของเงินกู้ยืมทั้งหมด เงินกู้ยืมระยะยาวของและหุ้นกู้จำนวน 76,758 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 92.9 ของเงิน กู้ยืมทั้งหมดนะครับโดยมีวงเงินระยะยาวจำนวนหนึ่งที่เป็นวงเงินของธนาคารพาณิชย์ดังนั้นหากผู้ออกหุ้นกู้ไม่สามารถที่จะออกและเสนอขายหุ้นกู้ได้ตามแผนการใช้ เงินที่วางไว้นะครับและหรือหากธนาคารพาณิชย์ดังกล่าวไม่ให้การสนับสนุนทางการเงินกับผู้ออกหุ้นกู้นะครับอีกต่อไปเนี่ยผู้ออกหุ้นกู้อาจจะประสบปัญหาด้านสภาพคล่องนะครับที่จะนำมาใช้ในการปล่อยสินเชื่อให้แก่ลูกค้านะครับและจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของผู้ออกหุ้นกู้ในที่สุด ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้ยังมีความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรม สินเชื่อทะเบียนรถนะครับและความเสี่ยงจากการไม่สามารถติดตามยึดหลักประกันได้ความเสี่ยงจากการขายทรัพย์สินที่ยึดมาได้ความเสี่ยงจากการทุจริตของพนักงานความเสี่ยงจากการเก็บรักษาข้อมูลและเอกสารสำคัญความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยความเสี่ยงจากโอกาสในการก่อหนี้เพิ่มในอนาคต การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายเพราะนั้นก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ หากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดนะครับสามารถติดต่อธนาคารพาณิชย์บริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อนะครับ หรือธนาคารหรือบลจ.อาจมิได้รับซื้อไว้เองนะครับแต่ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทย ค่อนข้างมีสภาพต่ำนะครับและทำให้ขายไม่ได้ในทันที และหรืออาจจะไม่ได้ราคาเท่ากับที่ซื้อมาหรือไม่ได้ราคาที่ต้องการโดยขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดณขณะนั้นหรืออาจจะไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยนะครับกรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีณที่จ่าย15%ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร สามารถ จองซื้อนะครับผ่านเว็บไซต์ K-My Invest ได้ตั้งแต่วันที่ 21 25 และวันที่ 26 ตุลาคม 2565 สามารถจองซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือจองซื้อผ่านเว็บไซต์ได้ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 23:30 น.ของวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ ไปจนถึงนะครับวันที่ 26 ตุลาคม 2565 เวลา 15:30 น.ไม่เปิดจองเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะนั้นจองวันธรรมดาเท่านั้นนะ เรามาดูวิธีการจองซื้อหลักทรัพย์นะครับผ่าน K-My Invest และการชำระเงิน K-Plus กันหน่อยดีกว่า การจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-My Invest นะครับและชำระเงิน K-Plus นะครับ ขั้นตอนนะครับเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.kasikornbank.com/kmyinvest นะครับเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการซื้อแล้วกดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์นะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือ K-Plus นะครับเพื่อกดปุ่มยืนยัน และกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus จะมาขั้นตอนที่ 3 หากท่านยังไม่ได้เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันณจุด K Check ID นะครับ ไปที่จุด K Check ID เพื่อยืนยันตัวตนสอดบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อยืนยันที่จุด K Check ID อ่านเงื่อนไขข้อตกลงแล้วกดยินยอมนะครับ สแกนใบหน้าสำเร็จนะครับลูกค้าจะได้ notification เพื่อถ่ายรูปใบหน้าอันนี้ ถ่ายรูปใบหน้าของตัวเองนะครับเพื่อยืนยันตัวอีกครั้งเมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อได้เลย ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวใน K-PLUS อีกครั้งนะครับแล้วก็กดต่อไป กลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็ศึกษาและยอมรับข้อตกลงของบริการนะครับแล้วก็กดปุ่มตกลงและยอมรับ ศึกษาและยอมรับข้อตกลงของ หลักทรัพย์และกดปุ่มตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนหากยังไม่เคยทำหรือหมดอายุ ให้ทำใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็กดตกลงนะประเมินว่าคุณรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ กรอก ระบุจำนวนที่จองซื้อนะครับและวิธีการรับหลักทรัพย์แล้วกดปุ่มตกลงนะครับ ตรวจสอบรายการจองซื้อแล้วกดปุ่มยืนยัน เมื่อยืนยันเสร็จสิ้นนะครับกดปุ่มชำระเงินนะครับกรอกจำนวนเงินที่เราต้องการไปแล้วก็กดปุ่มชำระเงิน ระบบก็จะส่ง SMS และอีเมลหลังการชำระเงินให้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเห็นไหมกระบวนการการจองนะครับไม่ยากเลย หมายเหตุนะครับการจองซื้อผ่าน K-My Invest นะครับสามารถจองซื้อได้ตั้งแต่ 8:30 นถึง 23:30 นนะครับของวันที่ 21 ตุลาคม 2565 และตั้งแต่วันที่ 8และตั้งแต่ 8:30 นนะครับถึง 8:30 นของวันที่ 25 ตุลาคมถึง 15:30 นนะครับ ของวันที่ 26 ตุลาคม 2565 นะครับไม่จองซื้อเสาร์อาทิตย์เพราะนั้นดูดีๆนะครับดูดีๆ การจองซื้อผ่าน K-My Invest นะครับสามารถจองเลือกชำระเงินได้ 2 วิธีนะครับจ่ายด้วย K Plus สามารถชำระเงิน ได้ 30 ล้านบาทต่อวันนะครับหากต้องการจองซื้อมากกว่านั้นก็สามารถทำรายการในวันถัดไปนะครับในช่วงการจองซื้อก็ได้หรือจ่ายผ่าน Mobile Banking ธนาคารทั้ง 11 ธนาคารก็สามารถทำได้นะครับ คำเตือนที่สำคัญที่ต้องเตือนทุกคลิปวิดีโอเลยคือทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งทุกประเภท บริษัทอยู่ในระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างสื่อชี้ชวนต่อสำนักงานกลต.ซึ่งอาจจะยังไม่มีผลบังคับใช้การจัดสรรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้การจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีนะ